ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เป็น จีนบ่ายนะครับ จีนบ่ายผมให้ เลขไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็คือห้ากับเจ็ดนะครับ อ่าส่วนตัวเจาะก็มีห้าสอง ห้าหก เจ็ดสอง เจ็ดหก อ่าหนึ่งห้า อ่าห้าหนึ่ง ห้าสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสามนะครับ ตัวกันก็มีแปดสอง แปดหก เก้าสอง เก้าหก กับแปดหนึ่ง แปดสาม เก้าหนึ่ง เก้าสามนะครับ <coughs> อ่าต่อเลยนะครับ เป็นฮั่งเส็งบ่ายเหมือนกันนะครับ อ่าให้ไว้เป็นแนวทางนะครับ ตัววิ่งตัวรูดก็มีหกกับหกกับเจ็ดครับ นี่นะครับ ตัววิ่งตัวรูดหกกับเจ็ดนะครับ อ่าเจาะ ตัวเจาะมีหกศูนย์ หกสาม หกหนึ่ง หกสอง เจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง แปดศูนย์ แปดสาม แปดหนึ่ง แปดสอง นะครับ อ่ามันเยอะจัดก็ผมจะ ติ๊กติ๊กไว้ให้หน่อยนะครับ เอาไปเลือกเอานะครับ เพื่อเป็นแนวทางนะครับ <laughs> ก็เดี๋ยวบ่ายเรามาลุ้นกันครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ เฮงๆทุกท่าน